โรงพักเดียวในไทยที่ด่านฟ้ามีศาลเจ้า เพื่อนๆเคยได้ยินเคยรู้จักกันไหม ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวพาไป อยู่กรุงเทพแค่นี้เอง และนี่เราก็อยู่กันที่สน.พลับพลาไชยนะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปชั้นด่านฟ้า และแล้วเราก็ถึงชั้นด่านฟ้าแล้ว ใครจะเชื่อว่าด่านฟ้าที่นี่จะมีศาลเจ้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ น่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะที่มีศาลเจ้า ศาลเจ้านี้ชื่อว่าศาลเจ้ายี่กอฮงนะ สำหรับปู่เจ้ายี่กอฮงนี่ก็คือขุนนางในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 นะ เป็นต้นตำรับหวยของเมืองไทย แล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงที่เราได้ยินกันนี่แหละ และท่านก็ยังมีอำนาจมีบารมีสร้างหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะ แล้วก็ท่านจะเด่นเรื่องพวกหวย พวกการเสี่ยงโชคหลายๆอย่าง ปัจจุบันในแต่ละวันชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเชื้อสายจีน มักจะเข้ามาโรงพักนี้เพื่อมาขอพรปู่เจ้ายี่กอฮง แล้วก็มาชมสถานที่มาชมแหล่งท่องเที่ยวในย่านนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน ด้านในก็จะมีรูปสมัยเก่าๆตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งรับราชการ แล้วก็จะมีรูปหล่อของท่าน มีความเชื่ออีกว่าถ้ามาขอพรปู่เจ้ายี่กอฮงแล้วก็จะให้รูปที่มือลงมาหน้าแข้ง แบบนี้พรที่ขอก็จะประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ อันนี้ก็เป็นรูปที่ท่านใส่ชุดจีนรับราชการในสมัยนั้นนะ รัชกาลที่ 5 ที่ 6